ENEOS X Prime。
สวัสดีครับ ผมผู้ใช้น้ำมันเครื่อง ENEOS นะครับ ตอนนี้ใช้ 5W40 อยู่นะครับ ใช้กับรถ Honda Accord นะครับ ปี 2014 นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมใช้น้ำมันเครื่องทั่วไปนะครับ ก็คือสะดวกเข้าศูนย์บริการที่ไหนนะครับ ก็ให้เขาถ่ายเลยนะครับ ไม่มีโอกาสที่จะได้เลือกใช้น้ำมันเครื่องนะครับ ก็จากได้ดูโฆษณาของน้ำมันเครื่อง ENEOS นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยาก เลือกน้ำมันเครื่องเองนะครับ ก็เลยได้มาเจอกับน้ำมันเครื่องตัว X Prime ของ ENEOS นะครับ ก็ใช้ ความหนืดเดิมนะครับ 5W40 เหมือนกันนะครับ สำหรับ ข้อแตกต่างนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ใช้กับปัจจุบันที่ใช้ X Prime อยู่นะครับ คือผมเป็นคนที่ขับรถออกต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับ คือขับรถระยะ ทางกลับบ้านเนี่ยประมาณสัก100กว่ากิโลนะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ X Prime เนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ เครื่อง เร่งรอบได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่ชอบมากที่สุดก็คือประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ขับระยะไกลเนี่ยรู้สึกว่าเครื่องจะไม่ค่อยร้อน นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็เลยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ X Prime โดยเฉพาะเลยครับผม